เลเวลที่ หก ค่ะ ตอนนี้ถึงเลเวลที่ หก แล้วนะคะ ต้องเช็คเมลค่ะว่าวันนี้เรามีงานอะไรบ้างค่ะ แล้วงานที่จะทำวันนี้นะคะเป็น พี ซี Can Play Flight Simulator ค่ะ คือเหมือนกับว่าเช็คคอมพิวเตอร์ให้เราสามารถเล่นเกมตัว Flight Simulator ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเอา ซี พี ยู มาซ่อมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเราก็ต้องบูตตัว ซี พี ยู ก่อน เพื่อที่เราจะเข้าโปรแกรมนะคะ เพื่อเช็คว่า ซี พี ยู ตัวเนี้ยอ่าเคสตัวเนี้ยจะต้องเปลี่ยนตัวไหนบ้าง เพื่อที่จะสามารถเล่นเกมตัวนี้ได้ค่ะ แล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปก่อนนะคะ เพราะว่าตัวคอมเนี้ยยังไม่ได้มีโปรแกรม โปรแกรมที่จะเช็คชื่อว่า Will It Run นะคะ แล้วก็โหลดลงเครื่องได้เลย ก็ Restart Now ก็ Yes ค่ะ เมื่อ reset เสร็จนะคะ มันก็จะขึ้น Will It Run มาให้ค่ะ ก็เลื่อนไปหาโปรแกรมของเรานะคะ แล้วก็เช็คที่ Recommend นะคะว่าเราจะต้องเปลี่ยนอะไร ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนแรมนะคะ เพราะว่าแรมที่เรามีอยู่ในเครื่องอ่ะคือสี่จิก นี้คือสิ่งที่ต้องใช้คือแปดจิกค่ะ แล้วเราก็เดี๋ยวมาถอดเคสกันว่าจะต้องเปลี่ยนหรือว่าจะต้องเพิ่มอะไร ก่อนที่จะถอดแรมออกเดี๋ยวเราจะถอดตัวพัดลมออกนะคะ เพื่อให้เราสามารถถอดเปลี่ยนแรมได้ แรมตัวเดิมเป็นสี่จิก สองพันสี่ เมกะเฮิรตซ์นะคะ เป็นตัว remove RAM ก็เดี๋ยวเราดูว่าเราจะเพิ่มหรือว่าเราจะเปลี่ยน อืม แรม memory ก็ตอนถอดแรมก็ถอดขาแรมทั้งสองข้างออกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาแรมออก แรมที่เรามีอยู่จริงๆในนี้มันสามารถใช้ได้หมดเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่มีก็ซื้อที่ช็อปได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเคสตัวนี้เรามันไม่ได้กำหนดมาว่าเราจะต้องใช้แรมยี่ห้อนี้หรือตัวนี้นะคะ ก็ถ้าเมื่อเราใส่แรมเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นสีเขียวที่ พี ซี Can Play Flight Simulator ว่าเสร็จสิ้นค่ะ แล้วเราก็ประกอบอย่างเดิมกลับนะคะ ที่เราถอดมาก็พวกพัดลมค่ะ แล้วก็ใส่สายกลับให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเสร็จนะคะ ก็ปิดเคสหน้าหลังเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเสียบสายกลับเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อจะ พี ซี Can Boot เมื่อบูตเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นว่าให้เราเอาเคสตัวนี้กลับไปไว้ที่ Area แล้วก็กดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ ก็ถอดสายอะไรออกให้เรียบร้อยก่อนที่จะเอาไปวางนะคะ นะคะแล้วก็สามารถกดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ รับงาน เงินที่ได้ สองร้อยสิบสาม บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ